ค่ะพบช่องสามพี่น้องจอมป่วนนะคะพบกับณิชานะคะ
มาพบกับ มาพบกับออร่านะคะ
วันนี้เราจะมาทำน้ำแข็งใสกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะเพื่อนๆว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ไปดูกันเลย
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปั่นนะคะ ที่เราจะมาทำเป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะเป็นเยลลี่นะคะ
เยลลี่
ต่อไปนี้ก็จะเป็นเม็ดเรนโบว์นะคะ
เล่นเล่นเบ
แล้วก็จะมีนมข้นนะคะ แล้วก็มีน้ำแดงกับน้ำเขียวนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาน้ำอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าค่ะน้องอลัม
ใช่
โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องบดของเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วนะคะ
แต่ แต่น้ำแข็ง
เดี๋ยวเราก็จะปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดเครื่องเลยนะคะ
มัน
ก็ตักมาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกสีใส่กันเลยนะคะน้องอลัมเอาสีอะไรดีคะ
เอาสีนี้ก่อน
โอเคได้เลย เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ
สีอะไรคะน้องออรัม
สีแดงค่ะทุกคน
เจ
โอเคมันจะช่วย
เอาเจเองให้พูด
อ่ะออรัมเทเอง
นะคะ
เจ
สวยจังเลย
มี
อ่าสวยจังเลย ตอนนี้สีแดง
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาให้น้องอลัมโรยสีเหลืองกันนะคะทุกคนอ่าน้องอลัม
อืมสีเขียวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะน้องออรัมอะไรนะคะ
วิน
green สีเขียวแล้วสีแดงนะคะ
สีแดงเว้ย
โอเค เยี่ยมไปเลย โอ้โห ตอนนี้มีสองสีแล้วสวยมากเลยหลังจากนั้นเราใส่อะไรคะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่
อุ้ย
นมข้นค่ะ เดี๋ยวมาใส่กันเลย
ข้นเลยนะคะ อ่า ตอนนี้โรยนมข้นอยู่นะคะ โอ้ น่ากินมากเลย
โอ้โห
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เม็ดเรนโบว์ลงไปเลยนะคะ
เต็มเต็ม เต็ม
ว้า
โห
ว
น้องออรัมทำสวยจังเลย
โอเคค่ะ
ตัง ตังอยากกินด้วย
ทำด้วยเย็นนี้
ต่อไปเราก็จะใส่เยลลี่นะคะเยลลี่ปีโป้
เมื่อกี้เด็กๆล้างมือแล้วยังคะ ล้างแล้วใช่ไหมคะ
ล้างแล้วค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำแข็งใสเรนโบว์นะคะทุกคนลองกินกันดูนะคะ
ยังมีฝันให้
นี่ค่ะน้องว่าลองกินดู อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะน้องออรัมคะ
สวัสดีนะคะ ก็ณิชากับน้องอลัมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ